สวัสดีครับผม Singleplayer นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะใน map Creeper Mansion นะทุกคนนี่ครับ บ้านเป็น Creeper รถก็เป็น Creeper นะ ทุกอย่างเป็น Creeper หมดเลยนะครับผม คืออย่างเฟี้ยวฮะโอ้ยมีหัว Creeper ให้ด้วย Creeper Head มี coin ให้ด้วยนะครับผม Creeper Mansion มีสมุดให้ด้วย อะไรเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ Creeper Mansion นี่คือสุดยอด Special Mansion นะครับผมที่ทุกอย่างเป็น Creeper หมดเลยนะครับผมขอให้คุณนั้นมีความสุขกับ Special รถต่างๆ แล้วก็พวกไอเทมแบบที่มีเกี่ยว Creeper ต่างๆนะมากมายก่ายกองนะครับเขาว่าประมาณนี้นะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะโอ้โห มีชุด netherite ให้ด้วยนะครับ ใส่เลยครับผมหล่อเท่แล้วตอนนี้ ขับรถก่อนเลยครับผมแมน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 อู้รถ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้นี่เป็นร้านค้านะครับ เดี๋ยวนะ <laughs> พ่อค้าเป็น Creeper เลยทุกคนดูสิ อันนี้เป็นรถต่างๆโอ้รถสวยงามมาก มีรถเยอะมากนะครับ แต่โดยรวมน่าจะเป็นม้านะฮะ แล้วเขามาเปลี่ยน texture เอานะฮะ ให้กลายเป็นรถนะครับ โอเค อุ้ยนี่ไงมีรถ spawn รถ Creeper ด้วย จี๊ปเป็นจี๊ปนะฮะ มีสมุดให้ มีน้ำให้ กินน้ำก่อนเลยฮะงำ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 เดี๋ยวเราพาไปดูตรงอื่นกันนะฮะ โอ้ ตรงนี้บ้านสวยงามมากเลยนะ บ้านน่าอยู่นะครับ เป็นบ้านที่แบบดูดีเลยนะครับ ไม่เหมือนแบบบ้าน Creeper อยู่เลยนะฮะ เป็นแค่ธีม Creeper เนาะ แต่โดยรวมแล้วคือดูดีมาก โอ้ ห้องดีมาก อันนี้เป็นห้องแบบเหมือนแบบห้องครัวห้องกินข้าวนี้มีที่ทีวีให้ดูด้วย ดูดีจังเลย โอ้ นี่เป็นสระน้ำเลยนะฮะ มีของให้แล้ว โอ้โห รวยรวยรวย นี่เรามาปล้นหรือเปล่าวะเนี่ย กลับบ้านไปนี่รวยเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูชั้น2นี้มีชั้น2ไหมครับ เกมนี้ วิ่งก่อนเลยครับ ก็ map นี้ก็เป็น map ที่ซื้อนะครับ ราคาอยู่ที่100กว่าบาทนะ เอ้ย ห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย โอ้ มีห้องด้านนอกอย่างนี้ด้วยนะ โอ้โห ทุกคนมีลานจอดเครื่องบินด้วย เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะ น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ ด้านบนเป็นอะไรเนี่ย โอ้ย ด้านบนเป็นเหมือนแบบห้องคอมห้องอะไรนะ ห้องทำงานเต็มไปหมดเลยอ่ะ อันนี้เป็นห้องสวนดูได้นะครับผม มีสวนมีอะไรดู สีเขียวนะ เป็นธีม Creeper จริงๆด้วยนะครับ อันนี้เป็นโซนด้านนอกนะฮะ นั่งชิล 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 อาบแดดอะไรอย่างงี้ ยังมีชั้นบนอีกเหรอเนี่ย ไปดูกันซิว่ามีอะไรบ้าง ชั้นนี้ปลอดโปร่งโล่งตาดีนะครับ โอ้ นี่เป็นห้องใหญ่เลยนะ มีเตียงนอนให้นอนด้วย มีชุดเพชรด้วย แต่เราเป็นชุด netherite เนาะ เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องใช้ โอ้ มีเค้กให้กินด้วยตรงนี้ โอ้โห อลังการมากเลยทุกคน อลังการจริงๆนะแบบนี้ ใครเป็นคนทำเนี่ย เขาทำสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะลงไปแบบเท่ๆนะทุกคน เพราะเราเป็น Creeper ไง ฮาราซิเป็นยาปึ๊บ โอ้โห เกือบตาย หืม ดังแบะเลยเมื่อกี้ นะฮะ ไปไปไปเราไปดูด้านหลังบ้านกันดีกว่า มีอะไรบ้างนะฮะ เป็นเหมือนลานจอดเครื่องบินนะครับ ขี่รถไปเลย แมนแมนแมนมาแล้วรถ ถึงแล้ว เอ้า นี่มันด้านหน้านี่หว่า ไม่ใช่ด้านหลัง ผิดด้านอีก โอ้โห ต้องไปด้านนั้นถูกแล้ว ด้านนั้นถูกแล้ว <laughs> มา นี่ไง โกดังอยู่ตรงนี้ จึ๊บ มีสระว่ายน้ำเยอะมาก โอ้โห เครื่องบินโคตรอลังการอ่ะ หุยอลังการจัดเครื่องบินเมื่อกี้ เดี๋ยวดูเครื่องบินอันนี้ดิบินได้ไหมเนี่ย ถ้าบินไม่ได้นี่จบเลยนะบอกเลย Jump โอบินไม่ได้ครับมันเป็นแค่แบบ ของตกแต่งเล่นๆเฉยๆ อ๋อบินได้บินได้บินได้ บินได้ไว้ทุกคนบินได้แต่มันต้องกดรัวๆนะฮะ ต้องกดรัวๆครับเฮ้ยแต่ผมสนใจอันนี้มากกว่านี่อันนี้ฮะโอ้โหลำใหญ่ครับลำใหญ่ครับ อลังการงานสร้างมาเลยมา jump button to fly up โอ้โหทุกคนดูครับ บินได้ด้วยโอ้โหเครื่องบินโคตรเฟี้ยวอ่ะ บินไวด้วยนะเนี่ย สมมติเป็นเครื่องบินเจ็ตนะฮะ โอ้อลังการอลังการเฮ้ยแบบนี้ทำดีนะเนี่ย เฮ้ยเครื่องบินเขาทำสวยมากเลยนะฮะเป็นแบบเครื่องบินแบบเครื่องบินรบเลยนะครับ แต่ยิงใครไม่ได้นะเอ้ย หลุด map แล้วหลุด map แล้วโอ้ยบินบินบินไวเกินพอแล้วจอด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 มีตรงอื่นอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นนะฮะว่ามีไงอีกบ้างนะฮะ ทุบทำลายได้นะ ทุบทำลายได้มันเป็นม้านะครับน่าจะทำมาจากม้านะฮะอันนี้ ใช้ม้าเป็นต้นแบบเนาะ โอเคเอาเมื่อกี้รถจิ๊บพี่หายไปไหนวะเนี่ยต้องเดินเท้าเปล่าเลยเนี่ย แต่แป๊บๆผมเห็นด้านล่างแป๊บๆอยู่นะว่ามีบ้านคนอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านล่างว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นี่ไงจริงด้วยมีบ้านคนจริงๆด้วยลงเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บกินก่อน นี่ทางไปไหนเนี่ยมีทางลับไปด้วยเหรอเนี่ยโอ้กล่องกล่องกล่อง อ๋อเป็นเหมือนไม้โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจแล้วกันเนาะตรงนี้ โหเป็นเมืองใหญ่มากเลยนะเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ยเป็น shop ร้านขายของเหรออู้มีป้ายอันนี้ด้วยนะเฮ้ยเขาทำป้ายนี้เจ๋งว่ะ เป็นป้ายที่ทำมาจากธง Minecraft นะเหมือนจริงมาก นี่ฮะซื้อรถได้ตรงนี้ มีกล่องต่างๆโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับร้านสวยดีนะฮะเดี๋ยวเก็บเอาไว้เป็นไอเดียทำบ้านทำเรือนนะครับ โอ้โหอลังการมากเนี่ยได้เจอรถละ มา ขี่รถแมนแมนแมนมาตรงนี้เป็นเหมือนสนาม แข่งรถนะครับสตาร์ทตรงนี้คือสตาร์ทไปได้เลยเดี๋ยวลองดูด้วยกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ มีคนมายืนดูด้วยมาดูพี่พีไว้เก็บเหรียญเก็บเหรียญติงติงติงเอ้ยเหรียญเหรียญเหรียญ โอ้ยเก็บเหรียญก่อนปึ๊บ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 เฮ้ยมีมินิเกมให้เล่นได้ไหม เฟี้ยวอยู่นะเฟี้ยวอยู่นะ มามามาอู้ยเพิ่ม speed เพิ่ม speed ปึ๊บ กระแดดเกินกระแดดเกินกระแดดเกิน ขับรถยากเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะเพราะมันแดดเกินนะฮะมามามาฟืบโอ้โหหลุดโค้งหลุดโค้ง ดีนะมันไม่มีชนนะฮะเฮ้ยเฟี้ยวแบบนี้ทำดีนะเนี่ยมีแบบมีของให้เล่นแบบสนุกสนุกด้วยนะครับ finish โอ้เขาทำดีนะเนี่ยเขาทำดีนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปลงดูในเหมืองบ้างนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับในเหมือง ไปกันเลยผมจะไม่ไปด้วยรถลากหรอกครับเราไปรถนี่เลยฮะ เฟี้ยวกว่าเฟี้ยวกว่าอู้ทุกคน ด้านล่างนี่อลังการงานสร้างมาก โอ้โห เฮ้ยดูดีอ่ะ เฮ้ยสวยจัดอ่ะสวยจัดแบบสวยจัดเลยอ่ะ โอ้โหสวยมาก แป๊บนึงนะ มามามาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอ้โหเฮ้ยเขาทำดีมากเลยนี่แบบคนละธีมเลยเอ้ย creeper เต็มเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้เหมือนทางไปประตูนรกนะฮะ เหมือนทำไม่เสร็จนะนี้ นี่ไง มีให้เราทำนะครับ เพื่อไปนรกได้อะไรอย่างนี้ อย่างเฟี้ยวเลย ตรงนี้ creeper เต็มไปหมดเลย ไม่นะ อ๋อ ตรงนี้เป็นโซนเกี่ยวกับแบบเหมือน The End อะไรนี่นะฮะทำเป็นแบบฤดูต่างๆเนาะ นี่ไง ทำเป็นฤดูต่างๆนะ โอเค โดยรวมแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ map สวยงามมากนะครับ ถ้าเกิดใครชอบแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนลิงก์ map ผมอาจจะทิ้งไว้หรือไม่ทิ้งไว้นะ เพราะว่าอาจจะขี้เกียจทิ้งไว้นั่นเองนะทุกคน แต่สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ผมชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ทุกคนบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่part หน้านะครับทุกคน เดี๋ยวไปจะเล่น map อะไรอีกไปดูกันนะฮะ ในอนาคตครับผม